เจดีย์สามกษัตริย์ เจดีย์ขนาดใหญ่ทรงลังกา 3 องค์ ตั้งเรียงรายอยู่ภายในวัดพระศรีสรรเพชญ์ ในอดีตเคยเป็นวัดหลวงของพระเจ้าอู่ทอง จนในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงเปลี่ยนเป็นสถานที่สำหรับใช้ประกอบพิธีทางศาสนาของพระมหากษัตริย์ โดยเจดีย์3องค์ถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของกษัตริย์3พระองค์ เจดีย์ด้านทิศตะวันออกและเจดีย์องค์กลางสร้างโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 โดยเจดีย์ด้านทิศตะวันออกบรรจุพระบรมอัฐิของบิดา และเจดีย์องค์กลางบรรจุพระบรมอัฐิของพระเชษฐาของพระองค์ และมีการสร้างวิหารหลวงปลายเจดีย์ด้านทิศตะวันออก ซึ่งเคยมีพระพุทธรูปประทับยืนหุ้มทองคำหนักถึง 171 กิโลกรัม ถือว่าเป็นที่สำคัญที่สุดในสมัยอยุธยา ส่วนเจดีย์สุดท้ายด้านทิศตะวันตก สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่4 บรรจุพระบรมอัฐิพระบิดาของพระองค์ เจดีย์ทั้ง3องค์เคยมีมณฑปขั้นกลางสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เช่น พระวิหารหอระฆังและพระอุโบสถ